ไปเบิ่ง ในคลองหม่องเฮาเลี้ยงปลานะครับเนาะ ว่าส่ำปลาข่อนครับพี่น้อง เพิ่นจะลงไปอยู่หั่นเบิด เพราะว่าตรงนี้ก็คือ ในภาย 3 เดือนนะครับเนาะ เฮาเลี้ยงปลาแล้ว ตรงนี้ก็ข้อดีก็คือเฮาจะบ่ได้ให้อาหารเลย ปลาเฮาก็อยู่ได้ ปลาเบิ่งครับพุ้น ปลาเพิ่นก็ขึ้นมาเล่นนำข้างเฮาแซวๆ ลงมาอยู่ ในคลองที่เฮาเฮ็ดไว้ จะมาหาปลาอีกเทื่อหนึ่ง ตรงนี้เฮาก็ได้กบไปหนึ่งตัวแล้วครับผมเนาะ สวัสดีครับพี่น้องครับ นี่มาพ้อกับบ่าวนองในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะ เพราะว่านี่ก็คือเฮาได้รถมาเกี่ยวข้าวแล้วครับพี่น้อง เริ่มจะเกี่ยวข้าวออกจาก ในนาข้าวเนาะครับเนาะ ครับ โซนเทิงๆ นะครับนะ มาเบิ่งเลย ตรงนี้ก็จะพาพี่น้องมา ดูดข้าวแล้วครับผม แล้วไปไฮ่หนึ่งแล้วครับผม เพราะว่าตรงนี้ก็คือนาเฮาที่อยู่สามไฮ่นะครับเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องไป เบิ่งกันเลยครับผม นี่ครับพี่น้องครับ ตรงนี้ก็คือเฮามาดูดข้าวนะครับเนาะ มาเกี่ยวข้าว นี่ รถน้องฟันดีครับผม ตรงนี้เพิ่นมาเกี่ยวข้าวให้ ตรงนี้ก็คือเป็นเลี้ยงปลาในนาข้าวนะครับเนาะ เฮาได้มาดูดข้าวออกแล้วครับผมนี่ เบิ่งเลย เกี่ยวข้าวออกเรียบร้อยแล้ว พู้นครับ เกี่ยวข้าวเรียบร้อยครับ มาชมกันเลย นี่ครับ ไอ้สายัณครับผม ตรงนี้ก็คือรถพ่อโตศาสตร์นะครับเด้อ แล้วนี่ก็นาข้างๆ กันครับผม ให้เพิ่นมาดูดข้าวให้เนาะครับเนาะ มาชมกันเลยครับ ครับ ก็จะมาดูดข้าว แล้วไปไฮ่หนึ่งแล้วครับ ได้ 10 กว่าสอบนะครับเนาะ ตรงนี้นาเฮาก็อยู่ประมาณ 3-4 ไร่ครับพี่น้อง นี่ครับผม เพราะว่าปีนี้เฮาบ่ได้เกี่ยวนะครับเนาะ ให้รถมาดูดให้เลยครับผม นี่ครับพี่น้องครับ นี่นะครับเนาะ เจ้าของรถเพิ่นครับผม นี่ <laughs> นี่ครับ เจ้าของรถเพิ่นนะครับเนาะ ออโต้ศาสตร์ครับผม มาดูดข้าวให้ หันหลังกลับไปฝั่งทางพุ้นครับ พู้นครับพี่น้อง เพราะว่าไฮ่นี่ก็ใหญ่เติบนะครับเนาะ เพราะว่าเฮาจะเลี้ยงปลาในนาข้าวครับผม เพราะว่าหน้านี้ก็คือ เกี่ยวข้าวแล้ว เพราะว่าตรงนี้ก็คือน้ำลดลงไปใส่สู่คลองหม่องเฮาเฮ็ดไว้นะครับเนาะ เป็นส่ำคลองไส้ไก่ตรงนี้ครับผม เดี๋ยวจะพาพี่น้องย่างไปเบิ่งในคลองหม่องเฮาเลี้ยงปลานะครับเนาะ ว่าส่ำปลาข่อนครับพี่น้อง เพิ่นจะลงไปอยู่หั่นเบิด เพราะว่าตรงนี้ก็คือในภาย 3 เดือนเนาะครับเนาะ เฮาเลี้ยงปลาแล้ว ตรงนี้ก็ข้อดีก็คือเฮาจะบ่ได้ให้อาหารเลย ปลาเฮาก็อยู่ได้ แบบเฮาจะเลียนแบบธรรมชาติเนาะครับเนาะ ตรงนี้คือให้เพิ่นอาหารได้กินตามธรรมชาติครับผม นี่ครับผม เวลานั้นปลาเฮาเพิ่นก็จะลงมาอยู่ในคลองที่เฮาเฮ็ดไว้นะครับเนาะ ตรงนี้ก็คือความกว้างนี้อยู่ประมาณนี่ครับ เห็นอยู่ครับนี่ 2 เมตรครับพี่น้อง ความกว้างนี่เนาะ ฮูปลาเบิ่งครับพุ้น ปลาเพิ่นก็ขึ้นมาเล่นนำข้างเฮาแซวๆ เดี๋ยวเวลานั้นบ่าวนองก็จะเอาน้ำกลับคืนมาให้เพิ่นได้อยู่ตรงนี้ครับผม เพราะว่าตรงนี้ก็เป็นสาเฮา เฮาดูดน้ำออกก่อนครับ เวลานั้นก็จะให้เอาน้ำกลับคืนมาให้ปลาเฮาได้อยู่นี่ครับ ได้มาเบิ่งฝั่งทางไฮ่นาเนาะครับเนาะ เฮาลงมาอยู่ไฮ่นาข้าว นี่มาเบิ่งคลองร่องน้ำของเฮา ปลาเฮาก็จะมาข่อน แล้วก็มาอยู่นี่ครับผม บ่าวนองว่าเฮาเฮ็ดแค่นี้ก็นี่ครับผม ได้อยากได้กินข้างกลาง นี่เฮาก็ปลูกกล้วยลงใส่นะครับเนาะ นี่ครับ เพิ่นกำลังแล่นได้แค่สามรอบเด้อพี่น้องเด้อ นี่ แล่นอีกประมาณแค่สี่รอบห้ารอบก็เบิดแล้วครับผม เพราะว่ารถเกี่ยวได้ไวแฮงเนาะครับเนาะ ตรงนี้ก็คือเฮาดูดน้ำออกให้เพิ่นแล้ว ขี้ตมก็เหลือบ่หลายครับพี่น้อง ฝั่งทางนี้ ขี้ตมก็ยังบ่ค่อยหลาย พู้นครับ เกี่ยวเข้ามาแล้ว บึ้นๆๆๆ มาเลย นี่ครับ เบิ่งปลาเฮาเพิ่นก็จะข่อนลงมา อู้ เลย ปลาข่อนแล้วครับพี่น้อง เถียงนาเฮาก็พอได้เซาฮ่มครับผม ตรงนี้เฮ็ดไว้ บ่ได้พาพี่น้องมาเบิ่งฝั่งทางนี้จักเทื่อเนาะครับเนาะ ตรงนี้ก็คือเฮามายืนอยู่ไฮ่นา โซนทางนี้ได้มุมดีครับผม โอ้ รถเกี่ยว เพราะว่าเพิ่นเกี่ยวเร็วบ่ได้ครับผม เพราะว่าข้าวตรงนี้ก็คือข้าวเฮานอนไปเลยนะครับเนาะ ข้าวเพิ่นลงเมบไปนำดินเลยครับพี่น้อง อู้น มาเบิ่งว่าไฮ่นี้เฮาสิได้จักสอบครับผม นี่ครับพี่น้อง ได้กบไปนำ มีกบด้วยครับผม เบิ่งเลย เพราะว่านี่ก็คือถ่ามาลัดเบิ่งหนูครับ เพราะว่าอ้ายยันเพิ่นว่าได้เห็นหนูตัวหนึ่ง เพิ่นไล่ผู้เดียวบ่ทันครับผม นี่ก็เลยลงมานำครับ ได้กบหนึ่งตัว กบน้อย กบน้อยครับผม นี่ครับ แล้วไปแล้วสองไฮ่นะครับเนาะ ยังเหลืออีกไฮ่หนึ่งครับผม นี่เพิ่นก็จะเอามาลงไว้แบบนี้ครับผม เวลาเฮาก็จั่งจะเอารถใหญ่เฮามาใส่อีกทีหนึ่งครับผม ทยอยไว้นะครับเนาะ ยังอีกไฮ่หนึ่งครับผม นี่ครับผม ไฮ่ที่สามนะครับเนาะ เพราะว่าตัวนี้ก็จะ ไฮ่นี่ก็สิใหญ่ ใหญ่กว่าหมู่ครับผม เพราะว่าปกติไฮ่นี่จะเป็นสามไฮ่เลยครับเด้อ เฮาเฮ็ดใหม่ครับ เอารถมาตำใหม่นะครับเนาะ ให้เป็นไฮ่เดียวเลย เวลาเฮาก็จั่งจะได้ดูดข้าวง่าย ปกตินี่จะดำเอา สิเป็นสามไฮ่อยู่นี่ครับ นี่ก็เลยเฮ็ดใหม่เลยให้เป็นไฮ่เดียว ไฮ่เดียวไฮ่ใหญ่ๆ ครับนี่ เอารถมาดูดเอา เพราะว่าจะหว่านเนาะครับเนาะ นาหว่าน นาหว่านครับผม เฮ็ดเป็นไฮ่เดียวเลย ไฮ่นี่จะใหญ่กว่าหมู่ จั่งเบิ่งนำกันไปเรื่อยครับผม เพราะว่าสองไฮ่นั้นได้ไปแล้ว ไฮ่ละ 10 สอบกว่านะครับเนาะ ข้างล่างไฮ่แรกนั้นได้ 9 ไฮ่ที่สองได้ 12 สอบ ยังไฮ่นี่ครับผม ไฮ่นี่ไฮ่ใหญ่กว่าหมู่ นี่ครับผม ไฮ่แรกเนาะครับเนาะ ไฮ่นี่ได้อยู่เก้าสอบครับผม ตรงนี้ปลาครับพี่น้อง แล้วจั่งจะมาหาปลาอีกเทื่อหนึ่ง ตรงนี้เฮาก็ได้กบไปหนึ่งตัวแล้วครับผมเนาะ ได้กบ พ้อหนูแต่ว่าก็ไล่บ่ทันครับ นี่ ไฮ่เรียบร้อยแล้วครับผม เหลืออีกไฮ่สุดท้ายนะครับเนาะ นี่แหละครับผม บ่าวนองกะพาพี่น้องมาเลาะชมตามไฮ่ตามสวนเฮาคือเก่าครับผม เพราะว่าหน้านี้เฮากะมาเกี่ยวข้าวเนาะครับพี่น้องเนาะ มาดูดข้าว อู้ ปลาเด้อครับพี่น้องเด้อ นี่แล่นอยู่นำคลองร่องน้ำครับผม เดี๋ยวเฮาจั่งจะไปเอาอีกเทื่อหนึ่งครับผมเนาะ ก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยเด้อครับเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบ่าวนองนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ บ่าวนองก็สิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเรื่อยๆ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ